ไม่ก็ ประมาณ20 นาทีก็ได้ พี่จีนพี่จีนสวัสดีครับพี่จีน พี่จีนจะมากรุงเทพเมื่อไหร่พี่ อยากเต้นสักคลาส อยากเต้นกับพี่สักคลาสหนึ่งคลาสหนึ่งใช่ Xin chào Xin chào Hi guys Xin chào Hi Chung guys, you know, like my name is Chung and but not right with like Chung, you know, my name is Joong. It's Chung ครับ จุงเห็นมีไหมจุงเห็นมีครับ แบตจะหมด แบตเหลือ20 Mexico loves you. Hi Mexican fans. Hi Philippines. Mahal kita mahal kita. พี่มาร์คสวัสดีครับ พี่มาร์คสวัสดีครับ วันนี้พี่นุกมาส่งที่บ้านนะครับเลยถึงไวมาก พี่เป้สวัสดีครับ สวัสดีครับ Philippines hi hi guys. It's like, you know, it's so long, very like very long time that I have ever like I have been like in Philippines, maybe like 1 years, 2 years, yeah. พี่จุงไปสยามวันอาทิตย์ไหม ไม่รู้ครับ แอบทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้แอบไม่ได้แอบไม่ได้ทำอะไร ขึ้นเป้าภูวิน เหงาเปล่าภูวิน เหมาถ้าเหมา <laughs> เหมาก็ดีครับไม่ค้าจะได้กลับบ้านไม่ใช่ถ้าเหงา ถ้าเหงา <laughs> เล่นได้เนาะถ้าเหงาขึ้นมาได้นะภูวิน อยากไปหาจุงพรุ่งนี้ถ้าอยากมาหาผมพรุ่งนี้ก็มาได้นะครับมาได้นะ ปิ่นเกล้านะครับทุกคนครับ ใครที่อยากมาหาก็ มาหาได้เฮ้ยอยากเห็นเอ็ดเวิร์ดกันไหมอยากเห็นเอ็ดเวิร์ดกันเดี๋ยวผมจะเอาเอ็ดเวิร์ดมาให้ทุกคนดูนะเพราะว่าผมสามารถจับน้องได้แล้วนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งดิ นี่ โอ้ยโอ้ยน้องน้องน้อง นี่ทุกคน เห็นไหม You see that? นี่นะครับ กบบ้านผมนะ คือจะบอกว่ามันตัวใหญ่กว่าเดิมแบบเยอะๆเลยอะแบบมากๆมากๆแบบมากๆเข้าใจปะ แบบเข้าใจปะ มันแบบ ดูนะ มันอาจจะงับมือผมก็ได้นะเฮ้ยแต่มันเฮ้ยตอนนี้มันออกกล้องอยู่มัน ไหน say hi สิ say hi for like people in the live. Do you see that? You see that? No. เมื่อวานมันแบบผมล้างตัวให้มันใช่ไหมคือแบบอุ้ยอุ้ยไม่หันฮะทำไมเป็นไร ฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไร ฮะอะไร อะไรของเจ้าหันมาทำไมหันไปฝั่งนู้นดิคนดูอยู่ทางนู้นเออนี่ นี่หันไปทางนู้น นี่ โอ้โหไม่หันด้วยนะคือเขา ไม่ชอบกล้อง เนี่ยไม่กลับบ้านนะกลับบ้านนะกลับบ้านอ่ะ โอ้ยโอ้ยน้องน้องน้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งน้องน้องอย่าเพิ่งกระโดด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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคมาแล้วครับ โอเค ครับผม เห็นไหม Let's sing a song guys, okay? Today วันนี้เราจะมาร้องเพลงกันนะครับ ไหนเรา ใครอยากฟังเพลงอะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง ไม่ถ้าผมร้องได้ถ้าร้องผมได้ถ้าผมร้องได้เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟัง น้องสาวอยู่บ้านป้าครับวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมทำงานเช้ามาก ถ้าวันไหนผมทำงานเช้าผมจะไม่ให้แบบแม่มานอนหรือว่าไม่ ให้แบบไม่ให้น้องๆมานอน เพราะว่าแบบตอนกลางคืนก็คือแบบไม่ได้นอนกันนะเพราะว่า คือคอนโดผมมีเตียงเดียวใช่ไหมแล้วก็มีแบบโซฟาข้างนอก ก็คือถ้าจะนอนก็คือแบบต้องเบียดกัน4 คนซึ่ง ไม่ได้นอนครับ คิดว่าจะมีงานที่อุดรไหมน่าจะ อุดรเหรอครับอุดรอะไรวะ อุดรไม่ใช่อุดรใช่ไหมอุดรใช่ไหม อุดร อ่ะนั่นแหละครับจังหวัดนั้น ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ขอให้มีสักวันนะครับก็แบบถ้าเป็นไปได้อยากทัวร์ประเทศไทยเลย มาเรามาร้องเพลงกันดีกว่า Like do you guys have any like recommend songs for like maybe I can open for you? Seriously? Okay.
เพลงที่ร้องคู่เหรออ๋อ ถ้าไม่มีคู่คู่ขึ้นมาร้องก็ไม่ร้องคู่เพลงคู่ ไหน The Mafia จะมี SS2 ไหมคะ ไม่แน่ใจเลยครับ ต้องถามพี่โจนะ พี่โจนะครับ โจ พี่โจ ลองถามพี่โจดูครับ <coughs> เพลงอะไรดีอะเพลงแบบน่ารักน่ารักไหมคาราโอเกะอ่ะมาร้องไงนะ <coughs> See the sunshine in the rain. My time you know when I'm in pain, yeah. Let me tell you what she means to me. Like the turquoise and lemonade. ร้องไงวะ When it's burning hot on summer day, yeah. She is exactly what I need. <laughs> She's soothing like the ocean rushing on the sand. Maybe like we have to like open like another like version because wait, this one maybe. She my sunshine in the rain. My time you know when I'm in pain, yeah. Let me tell you what she means to me. When it's oh, glass of lemonade. <laughs> When it's hot burning hot on summer day, yeah. She's exactly what I need. ดำน้ำมาก yeah. She's soothing like the ocean rushing on the sand. She's take care of me, baby. She helps me be the better man. She's so beautiful. Sometimes I stop to close my eyes. She is Only one I need. โอเค Change song. <clears throat> อะไรอะ <clears throat> Change song, change song, change song, change song. Maybe this one. <clears throat> อ่ะ Yeah. Oh, yeah. Ooh. Yeah. Yeah, you know, baby, when you hold me and kiss me slowly, it's the sweetest thing, and it don't change. If I had it my way, you would know that you are. In the morning, you must sunshine in the rain when it's pouring. You give yourself to me, give it all. I just wanna see, I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're the star. When you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, oh, you're the best part. Oh, you're the best part. Oh, you're the best part. Yeah. <sighs> ครับ โอเค ไหน Stuck in the desert, you're tighter than I take when I hit hurt. You sunshine on my life. I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're the star. When you go, I follow, no matter how far. If life is a movie, Oh, you're the best boy. Oh, you're the best boy. Oh. What? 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 ไหนดูสิ ไหน เพลงอะไรอ่ะ อ๋อ แค่เธอ โอ้โห <coughs> จะลองได้หรือเปล่าก่อน ไหน ลองก็ได้ มีไหม ต้องคีย์ผู้ชายใช่ไหม โอเค <coughs> ลองยากนะ บอกเลย ทุกเรื่องราวที่ผ่าน ทุกค่ำคืนผ่านไป วนแบบนี้เรื่อยไป ไม่มีคุณค่าอะไร เมื่อมีเธอเข้ามา ฉันก็เริ่มเข้าใจ เวลาที่ผ่านมา เพื่อเราจะเจอใช่ไหม หากคืนนี้เรามองตาอย่างนี้กันเรื่อยไป หากวันนี้เรายังคงจับมือกันเรื่อยไป ถ้าโลกทั้งใบมันดับสลายลงก็คงไม่เป็นไร แค่เธอ แค่มีเธอ ไม่ว่าจะโลกที่ไร้ดวงดาวตามาสู้เราจะก้าวไปนานเท่าไร โอบกอดฉันในค่ำคืนนี้แค่มีแค่เรา Why don't you stay? Yeah. Such a nice song. เรื่องราวในอดีต ภาพที่ใครทำไว้ ภาพเหล่านั้นในใจ ค่อยๆเลือนเลือนจากไป ขอมีเธออยู่ข้างกันไม่ไปไหน ให้ลองรักตัวเอง ฉันคิดว่าเธอทำไว้ หากคืนนี้เรา มองตาอย่างนี้กันเรื่อยไป หากวันนี้เรา ยังคงจับมือกันเรื่อยไป ถ้าโลกทั้งใบ มันดับสลายลงก็คง ไม่เป็นไร แค่เธอ แค่มีเธอ ไม่ว่าเจอ โลกที่ไร้ดวงตาตาสู้จะก้าวไป นานเท่าไร แค่นี้แค่มีแค่เรา Why don't you stay? Yo. You stay. Okay, the next song. <clears throat> The next song, next song, next song. มีเพลงไหนอีกไหม อยากบอกว่ารัก ไหน The next one. Next song. Wait. I Speaking my classic, something romantic. Give my all when I don't even have it. All my dreams on my solemn face. Someone who feel like a holiday. But I'm in pieces, barely believing. Start to think that I lose all feeling. You cannot blue on a rainy night, no lie. I tell you I almost die. Why you bring me back to life? I just wanna live in this moment forever. 'Cause I'm afraid that living couldn't get any better. Starting to give it up, I know forever.
And you give a heaven so we could be together. You're my angel, angel, baby, angel, angel, my baby, baby, you're my angel, angel, baby. Oh, something. No. นั่งอยู่นะครับ ร้องไม่ถนัดเหมือนกันเพลงนี้ <coughs> โอเคครับ Maybe I have to go. Okay. Tomorrow I have like events, but I have start like I started like towards I have something in the morning, and then in the evening I have events with Dunk. <coughs> ครับผมสำหรับใครที่อยากมาหานะครับ ก็มาหากันได้พรุ่งนี้นะครับ ที่ปิ่นเกล้านะครับ ครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ฝันดีครับ ฝันดี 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 วันนี้เหมือนมาร้องเพลงให้มาร้องเพลงเฉยๆแล้วไปอ่ะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ